สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวในประวัติศาสตร์กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงราชินีที่เอ่อเรียกว่าชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกเลยก็ว่าได้ คลีโอพัตราที่ เจ็ด ฟาโรห์องค์สุดท้ายของอียิปต์ พอพูดชื่อนี้ใครๆก็ต้องนึกถึงภาพราชินีสวยๆ ทรงเสน่ห์ใช่ไหมครับ แต่ว่าเบื้องหลังภาพจำเหล่านั้นเนี่ยตัวตนจริง ๆ ของพระนางเอ่อซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลยครับ วันนี้เราเลยจะมาลองสำรวจชีวิตอันน่าทึ่ง ทั้งในบทบาทผู้ปกครอง นักการทูต แล้วก็สตรีที่มีบทบาทสำคัญมาก ๆ ในช่วงเปลี่ยนถ่านอำนาจของโรมัน โดยจะใช้ข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งเลยครับ ทั้งบันทึกโบราณ บทวิเคราะห์ แล้วก็ภาพลักษณ์ในสื่อสมัยใหม่ เพื่อให้เข้าใจผู้หญิงคนนี้รอบด้านที่สุดครับ
ใช่ค่ะ การจะทำความเข้าใจคลีโอพัตราจริงๆ เนี่ยมันก็มีความท้าทายอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเรื่องราวส่วนใหญ่ที่เราได้ยินได้ฟังกันเนี่ย มันมักจะมาจากมุมมองของชาวโรมัน ซึ่งก็อย่างที่ทราบกันว่าเป็นศัตรูกับพระนางในตอนท้าย แน่นอนว่ามันก็ต้องมีอคติ มีการโฆษณาชวนเชื่อปนอยู่เยอะเหมือนกันค่ะ ภาพที่เราคุ้นๆกันอยู่ทุกวันนี้ อาจจะไม่ใช่ความจริงทั้งหมดก็ได้นะคะ อาจจะเป็นการผสมกันระหว่างเรื่องจริงกับตำนาน หรือจินตนาการที่ถูกสร้างเสริมต่อเติมมาเรื่อยๆ ค่ะ
ครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่พื้นเพของพระนางก่อนเลยดีนะครับ คลีโอพัตราประสูติราวๆปี หกสิบเก้า ก่อนคริสตกาล เป็นธิดาของฟาโรห์พอตเลมีที่ สิบสอง ซึ่งมาจากราชวงศ์พอตเลมี ราชวงศ์นี้เป็นเชื้อสายกรีกมาซิโดเนียนะครับ ที่เข้ามาปกครองอียิปต์หลังยุคอเล็กซานเดอร์มหาราช อ่ะจุดนี้สำคัญนะครับ คือเท่ากับว่าพระนางจริง ๆ แล้วไม่ใช่ชาวอียิปต์พื้นเมืองโดยกำเนิด แถมราชวงศ์นี้เขายังมีธรรมเนียมเอ่อการแต่งงานกันเองในหมู่ญาติสนิทเพื่อรักษาอำนาจ รักษาความบริสุทธิ์ของสายเลือดว่ากันไป ซึ่งมันก็ต่างจากธรรมเนียมอียิปต์โบราณพอสมควรเลย
ใช่ค่ะ แล้วพอพระบิดาสวรรคตในปี ห้าสิบเอ็ด ก่อนคริสตกาล คลีโอพัตราตอนนั้นอายุประมาณ สิบแปด พรรษา ก็ต้องขึ้นครองราชย์ร่วมกับน้องชาย คือปโตเลมีที่ สิบสาม ที่อายุแค่ สิบ ขวบเอง แล้วก็ต้องอภิเษกสมรสกันตามธรรมเนียมราชวงศ์ด้วย แต่ว่าการครองราชย์ร่วมกันนี้ก็ไม่ได้ราบรื่นเลยนะคะ
ครับ ตรงนี้มีบริบทอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ
คือมันมีเรื่องการปกครองของราชวงศ์ปโตเลมีเองค่ะ ตามที่นักประวัติศาสตร์อย่างฟิลิปแอดเลอร์ชี้ไว้นะคะ ลักษณะมันคล้ายๆกับจักรวรรดินิยม คือชนชั้นปกครองที่เป็นกรีกมาซิโดเนียเนี่ยเขามองว่าตัวเองเหนือกว่า แล้วก็เข้ามาเพื่อจะแสวงหาผลประโยชน์จากทรัพยากรของอียิปต์เป็นหลักเลย มีการแบ่งแยกทางวัฒนธรรมค่อนข้างชัดเจน ชนชั้นปกครองส่วนใหญ่ไม่ค่อยสนใจจะเรียนรู้ภาษาหรือวัฒนธรรมอียิปต์เลยค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็สร้างความไม่พอใจให้ชาวอียิปต์พื้นเมืองอยู่ลึกๆเหมือนกัน แต่คลีโอพัตรานี่ถือเป็นข้อยกเว้นที่น่าสนใจนะคะ เพราะพระนางเรียนภาษาอียิปต์ แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามความขัดแย้งเรื่องอำนาจในราชสำนักมันก็ยังมีอยู่ แล้วก็รุนแรงด้วยค่ะ
ใช่เลยครับ จนเกิดการแข่งแย่งอำนาจ กลายเป็นสงครามกลางเมืองเลย ระหว่างคลีโอแพตรากับน้องชายทำให้พระนางต้องลี้ภัยไปซีเรียก่อน แล้วสถานการณ์ก็มาพลิกผันอีกที ตอนที่จูเลียสซีซ่าร์ขุนพลใหญ่ของโรม เดินทัพมาถึงอียิปต์ในปี สี่สิบแปด ก่อนคริสตกาล ตอนนั้นซีซ่าร์มาเพื่อตามล่าปอมเป ซึ่งเป็นคู่แข่งทางการเมืองคนสำคัญ
อ่าใช่ค่ะ แล้วทางฝ่ายปโตเลมูที่ สิบสาม เนี่ย ก็คิดว่าจะเอาใจซีซ่า เลยสั่งฆ่าปอมเป แล้วก็ส่งศีรษะไปให้ แต่ดูเหมือนซีซ่าจะไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะคะ
ครับ ทีนี้ก็มาถึงตำนานที่ดังมาก ๆ เลย คือเรื่องที่คลีโอแพตราอยากจะเข้าพบซีซ่าเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่ว่าถูกกีดกัน ก็เลยมีเรื่องเล่าว่าพระนางให้คนรับใช้ซ่อนตัวพระนางไว้ในพรมผืนใหญ่ แล้วก็ลักลอบเข้าไปหาซีซ่าถึงในห้องเลย ไม่ว่าจะเป็นวิธีไหนก็ตามนะครับ สิ่งสำคัญก็คือคลีโอแพตราตอนนั้นอายุประมาณ ยี่สิบ ต้นๆ ได้เข้าพบซีซ่าซึ่งอายุ ห้าสิบสี่ แล้ว อันนี้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตพระนางเลย
แน่นอนค่ะ เรื่องเสน่ห์ เรื่องความงามอะไรแบบนั้น อาจจะมีส่วนอยู่บ้าง แต่ว่าเบื้องหลังจริง ๆ ของความสัมพันธ์นี้มันคือเรื่องการเมืองกับเศรษฐกิจล้วนๆเลยค่ะ คลีโอพาตราต้องการอำนาจจากซีซ่าเพื่อจะชิงบัลลังก์คืนมาให้ได้ ส่วนซีซ่าเองก็ต้องการอียิปต์มากเหมือนกัน ทั้งเรื่องความมั่งคั่ง ทรัพยากรต่างๆ ที่เหมือนเป็นยุ้งฉางของโรมเลย แล้วก็ตำแหน่งที่ตั้งทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญมาก และยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ต้องเข้าใจบริบทเรื่องการเงินด้วย คือจากงานวิจัยของ Lawrence Reeve เนี่ย ชี้ว่าราชวงศ์ปโตเลมีก่อนหน้าคลีโอพาตรา โดยเฉพาะปโตเลมีที่ สิบสอง พระบิดาของพระนางเนี่ยทำการลดค่าเงินครั้งใหญ่เลยค่ะ คือลดสัดส่วนโลหะเงินในเหรียญลงไปเยอะมาก เหลือแค่ประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์เอง มันส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจเยอะมาก ความน่าเชื่อถือก็ลดลง คลีโอพาตราขึ้นครองราชย์มาท่ามกลางปัญหานี้เลยค่ะ การได้พันธมิตรที่ทั้งรวยทั้งมีอำนาจอย่างซีซ่ามาช่วยเนี่ยมันสำคัญมากจริง ๆ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ เพราะขุนนางฝ่ายน้องชายอย่างโพทินุสกับอะคิลัสก็ต่อต้านซีซ่าอย่างหนักเหมือนกัน จนเกิดเป็นสงครามในเมืองอเล็กซานเดรียเลย วุ่นวายถึงขนาดมีเรื่องเล่าว่า มีการเผาไหม้ส่วนหนึ่งของห้องสมุดอเล็กซานเดรียอันโด่งดังไปด้วยเลยค่ะ
ครับ สุดท้ายซีซ่าก็เป็นฝ่ายชนะ ช่วยให้คลีโอพัตรากลับมาครองอำนาจได้สำเร็จ ปโตเลมีที่ สิบสาม ก็สิ้นชีวิตในสนามรบไป คลีโอพัตราก็เลยครองราชร่วมกับน้องชายอีกคนคือปโตเลมีที่ สิบสี่ ซึ่งตอนนั้นก็ยังเด็กอยู่ แล้วไม่นานเท่าไหร่ พระนางก็ให้กำเนิดโอรสคนสำคัญ คือซีซาเรียน หรือปโตเลมีที่ สิบห้า ซึ่งก็เชื่อกันว่าเป็นโอรสกับซีซ่านั่นแหละครับ ต่อมาพระนางก็เดินทางไปกรุงโรมด้วยนะครับ ตามคำเชิญของซีซ่า แต่การไปครั้งนั้นมันก็เหมือนไปในฐานะ เอ่อ กึ่งกึ่งภรรยาน้อยหรือเปล่าครับ เพราะซีซ่าก็มีภรรยาชาวโรมันอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ สถานะมันค่อนข้างคลุมเครือ แล้วการใช้ชีวิตที่หรูหราของพระนางที่โรม รวมทั้งท่าทีต่างๆ ก็ทำให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะเหมือนกันจากพวกชนชั้นสูงโรมันที่ไม่ค่อยพอใจค่ะ
ครับ มันคงสะท้อนความรู้สึกหวาดระแวงของชาวโรมัน ที่มีต่ออิทธิพลจากตะวันออก หรือสตรีที่มีอำนาจจากต่างแดนด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ การปรากฏตัวของคลีโอพัตราในโรมตอนนั้น เป็นเรื่องที่อ่อนไหวทางการเมืองมากๆค่ะ
แล้วชีวิตของพระนางก็พลิกผันครั้งใหญ่อีกรอบเมื่อซีซ่าถูกลอบสังหารในปี สี่สิบสี่ ก่อนคริสตกาล คลีโอพัตราต้องรีบกลับอียิปต์พร้อมกับซีซาเรียนเลย สถานการณ์ก็กลับมาไม่แน่นอนอีกครั้ง แถมหลังจากนั้นไม่นานปโตเลมีที่ สิบสี่ น้องชายที่เป็นกษัตริย์ร่วมกันอยู่ ก็มาสิ้นพระชนม์ไปอีกคน ซึ่งหลายคนก็สงสัยนะครับว่าคลีโอพัตราอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อเปิดทางให้ซีซาเรียนขึ้นมามีตำแหน่งแทนหรือเปล่า
ก็เป็นข้อสันนิษฐานหนึ่งค่ะ แต่ก็ไม่มีหลักฐานชัดเจน
เอาล่ะครับ แล้วก็มาถึงอีกความสัมพันธ์หนึ่งที่สร้างตำนานบทใหม่ให้กับพระนางเลย ปี สี่สิบเอ็ด ก่อนคริสตกาล มาร์กแอนโทนี ซึ่งตอนนั้นเป็นหนึ่งในสามผู้มีอำนาจสูงสุดของโรม เดินทางมาที่เมืองทาซัส แล้วก็เรียกคลีโอพัตราเข้าพบ ครั้งนี้พระนางเตรียมตัวมาดีมากเลย พลูทาร์กนักประวัติศาสตร์ เขียนบรรยายไว้อย่างอลังการเลยครับว่า พระนางล่องเรือสำราญทองคำใบเรือสีม่วง ฝีพายใช้พายเงิน พายตามจังหวะดนตรี ตัวพระนางเองก็แต่งองค์ทรงเครื่องเหมือนเทพีวีนัสเลย ท่ามกลางกลิ่นหอมฟุ้งไปหมด
โอ้โห
นี่มันไม่ใช่แค่การเดินทางธรรมดานะครับ แต่เป็นการแสดงพลังสร้างความประทับใจแบบ จัดเต็มมากๆ เหมือนฉากเปิดตัวอลังการในละครเวทีเลย
เป็นการแสดงที่คำนวณมาอย่างดีจริง ๆ ค่ะ เพราะว่าบุคลิกของแอนโทนีเองเนี่ย ก็เป็นที่รู้กันว่าชอบความหรูหราโอ่อ่า แล้วก็ความสุขสำราญอยู่แล้ว เสน่ห์ของคลีโอพัตราครั้งนี้ เลยไม่ใช่แค่เรื่องรูปลักษณ์ภายนอกอย่างเดียว แต่มันคือความฉลาดในการพูดคุย บุคลิกที่น่าค้นหา แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะคะ ความสามารถทางภาษาที่โดดเด่นมากๆ พลูทาร์กบันทึกไว้ว่าพระนางตรัสได้หลายภาษาเลย โดยที่ไม่ต้องใช้ล่าม ซึ่งหาได้ยากมากในหมู่ชนชั้นปกครองชาวกรีกของอียิปต์ตอนนั้นค่ะ
ใช่ครับ พลูทาร์กบอกว่าพูดได้ทั้งภาษาเอธิโอเปีย โทรโกไดต์ซึ่งเป็นชนเผ่าแถบทะเลแดง ฮิบรู อาหรับ ซีเรีย มีเดีย ปาร์เทีย แล้วก็ภาษาอียิปต์ ซึ่งพระนางเป็นคนแรกในราชวงศ์เลยนะครับ ที่เรียนภาษาอียิปต์อย่างจริงจัง เก่งมากๆเลยครับ
ตรงนี้มีมุมมองที่น่าสนใจจากนักวิชาการรุ่นหลังอย่าง รอลฟ์ สตรูทแมนค่ะ เขาตีความว่าการที่พลูทาร์กระบุชื่อภาษาเหล่านี้มาเยอะแยะเนี่ย อาจจะไม่ใช่แค่การบอกว่าคลีโอพัตราเก่งภาษานะคะ แต่มันอาจจะเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ถึงขอบเขตจักรวรรดิปโตเลมี ที่พระนางอยากจะฟื้นฟูหรืออยากจะขยายอำนาจออกไป คือภาษาเหล่านี้มันครอบคลุมพื้นที่ตั้งแต่แอฟริกาตะวันออกเฉียงเหนือ ผ่านอียิปต์ตะวันออกกลางไปจนถึงอิหร่านเลย มันอาจจะเป็นการแสดงออกในพิธีการสำคัญสำคัญ คล้ายๆ กับธรรมเนียมโบราณในตะวันออกใกล้ ที่กษัตริย์จะประกาศรายชื่อชนชาติต่างๆ ที่อยู่ใต้ปกครอง หรือใช้หลายภาษาในจารึกเพื่อแสดงถึงอำนาจที่แผ่ไพศาลออกไป
โห
นี่เป็นมุมมองที่เปลี่ยนจากการมองแค่ความสามารถส่วนตัว ไปสู่การใช้ภาษาเป็นเครื่องมือทางการทูตแล้วก็ประกาศศักดาได้เลยนะคะ
ว้าว น่าคิดมากเลยครับ แสดงว่าทุกอย่างมันมีความหมายซ่อนอยู่จริง ๆ กลับมาที่ความสัมพันธ์กับแอนโทนีต่อนะครับ ทั้งคู่ก็ใช้ชีวิตหรูหราด้วยกันที่อเล็กซานเดรีย มีการตั้งกลุ่มสังสรรค์ชื่อว่า Inimitable Livers หรือแปลว่าผู้ใช้ชีวิตอย่างหาใครเปรียบมิได้ จัดงานเลี้ยงใหญ่โตกันแทบทุกคืนเลย มีเรื่องเล่าขำๆอย่างตอนแข่งกันตกปลา แอนโทนีแอบให้คนดำน้ำเอาปลามาเกี่ยวเบ็ดตัวเอง คลีโอพาตราจับได้ วันต่อมาเลยแกล้งกลับ โดยให้คนเอาปลาเค็มไปเกี่ยวเบ็ดให้แทน อะไรแบบนี้ครับ
ค่ะ ก็ดูเป็นชีวิตที่สนุกสนานฟู่ฟ้ามาก แต่แน่นอนว่าเบื้องหลังความสนุกสนานพวกนี้ ก็คือผลประโยชน์ทางการเมืองและการทหารที่ลงตัวกันพอดี แอนโทนีต้องการทัพทรัพยากรมหาศาลจากอียิปต์ทั้งเงินทั้งเสบียง เพื่อจะเอาไปใช้ทำศึก โดยเฉพาะกับจักรวรรดิพาเทียทางตะวันออก ส่วนคลีโอพัตราก็ต้องการอำนาจของแอนโทนีมาช่วยค้ำจุนบัลลังก์ปกป้องอียิปต์แล้วก็หวังว่าจะฟื้นฟูดินแดนที่เคยเสียไปกลับคืนมาด้วยค่ะ
ความทะเยอทะยานนี้เห็นได้ชัดสุดๆ เลยในเหตุการณ์ที่เรียกว่า การพระราชทานแห่งอเล็กซานเดรีย ปี สามสิบสี่ ก่อนคริสตกาล ตอนนั้นแอนโทนีจัดพิธีฉลองชัยชนะที่อ้างว่ามีเหนืออาร์เมเนียอย่างยิ่งใหญ่ กลางเมืองอเล็กซานเดรียเลย ซึ่งปกติพิธีแบบนี้ต้องจัดที่โรมเท่านั้นนะครับ ในงานนั้นเขาประกาศแต่งตั้งคลีโอพาตราเป็นราชินีแห่งราชาทั้งหลาย แล้วก็แต่งตั้งซีซาเรียน โอรสของพระนางกับซีซ่าเป็นราชาแห่งราชาทั้งหลาย แถมยังมอบดินแดนต่างๆ ในตะวันออกที่โรมันปกครองหรืออ้างสิทธิ์อยู่ ให้กับคลีโอพาตราและลูกๆอีก สาม คนที่เกิดกับแอนโทนีด้วย การประกาศครั้งนี้นี่สะเทือนถึงโรมเลยใช่ไหมครับ
โอ้ ใช่เลยค่ะ มันเหมือนเป็นฟางเส้นสุดท้ายเลยสำหรับออกทาเวียนคู่แข่งอำนาจคนสำคัญของแอนโทนีในโรม เพราะนี่มันเท่ากับว่าแอนโทนีกำลังยกดินแดนของโรมให้กับราชินีต่างชาติ แล้วก็ทายาทของนางอย่างเปิดเผยเลย มันผิดธรรมเนียมโรมันอย่างร้ายแรง แถมยังไปจัดพิธีนอกกรุงโรมอีกต่างหาก มันเลยกลายเป็นหลักฐานชั้นดี ที่ออกทาเวียนเอาไปใช้โฆษณาชวนเชื่อโจมตีแอนโทนีในเวลาต่อมาค่ะ แล้วในขณะเดียวกันนะคะ สถานการณ์การเงินของอียิปต์เองตอนนั้นก็ยิ่งหนักหน่วงขึ้นไปอีก ตามข้อมูลของรีดเนี่ยคลีโอพัตราได้ทำการลดค่าเงินลงไปอีกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากที่มันแย่อยู่แล้ว เรียกว่าใกล้จะถึงจุดล่มสลายทางการเงินเต็มทีแล้ว การพึ่งพาทรัพยากรจากดินแดนที่แอนโทนีมอบให้ ก็อาจจะเป็นความหวังหนึ่งด้วยเหมือนกันค่ะ
ครับ ความสัมพันธ์ระหว่างแอนโทนีกับออกทาเวียนก็ยิ่งแตกร้าวลงไปอีก ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เคยพยายามประนีประนอมกัน ด้วยการให้แอนโทนีแต่งงานกับออกทาเวียพี่สาวของออกทาเวียน แต่สุดท้ายแอนโทนีก็ทิ้งนางไปอยู่กับคลีโอพัตราที่อียิปต์อยู่ดี
ออกตาเวียนฉลาดมากค่ะ ในการใช้เรื่องนี้สร้างกระแส เขาไม่ได้ประกาศสงครามกับแอนโทนีโดยตรงนะคะ แต่ประกาศสงครามกับคลีโอพัตราแทน โดยสร้างภาพว่าพระนางเป็นเหมือนแม่มดร้ายจากตะวันออก ที่ใช้เสน่ห์ควบคุมแอนโทนีให้ทรยศต่อโรม เป็นภัยต่อความมั่นคง แล้วก็คุณค่าของชาวโรมัน จุดแตกหักสำคัญเลยก็คือตอนที่ออกตาเวียนได้พินัยกรรมของแอนโทนีมา แล้วเอาไปอ่านประจานในสภา เนื้อหาที่บอกว่าแอนโทนีต้องการให้ฝังศพตัวเองที่อเล็กซานเดรียข้างๆคลีโอพัตราเนี่ยยิ่งทำให้ชาวโรมันโกรธแค้นมาก มองว่าแอนโทนีหมดความเป็นโรมันไปแล้ว ออกตาเวียนก็เลยได้ความชอบธรรมในการทำสงครามเต็มที่เลยค่ะ
ครับ ทั้งสองฝ่ายก็เลยเตรียมทัพใหญ่เข้าสู้กัน การตัดสินใจครั้งสำคัญก็คือการรบทางทะเลที่อ่าวแอคติอุมใช้ฝั่งกรีซในปี สามสิบเอ็ด ก่อนคริสตกาล มีการพูดกันว่าคลีโอพัตราเป็นคนสนับสนุนให้รบทางเรือครั้งนี้ แม้ว่าจริง ๆ แล้วแอนโทนีจะถนัดรบทางบกมากกว่าก็ตาม
ใช่ค่ะ แล้วก็มาถึงฉากสำคัญที่ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่จนถึงทุกวันนี้ พลูทาร์กเล่าว่าในขณะที่การรบกำลังดุเดือด กองเรือของคลีโอพัตราประมาณ หกสิบ ลำ กลับกางใบเรือแล่นฝ่าออกจากการรบ มุ่งหน้าลงใต้ไปเฉยเลย
พอแอนโทนีเห็นแบบนั้น ก็ทิ้งกองเรือรบหลักของตัวเอง ขึ้นเรือเร็วตามคลีโอพัตราไปเลย ทิ้งให้กองทัพที่เหลือสู้กันต่อไปโดยไม่มีแม่ทัพครับ
เหตุการณ์นี้มันมีหลายคำอธิบายมากเลยค่ะ บางก็ว่าเป็นการวางแผนหนีที่เตรียมไว้ล่วงหน้าแล้ว ถ้าเห็นว่าท่าไม่ดี บางก็ว่าเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดเพราะความตื่นกลัว หรือบางทีอาจจะเป็นเพราะแอนโทนีผูกพันกับคลีโอพัตรามาก จนขาดสติไปชั่วขณะ แต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะคะ การถอยทัพของผู้นำทั้งสองคน มันส่งผลร้ายแรงต่อขวัญกำลังใจทหารที่เหลืออยู่มากๆ ประกอบกับเรือรบของออกตาเวียนถึงแม้จะเล็กกว่า แต่ก็คล่องตัวกว่า สามารถเคลื่อนที่แล้วก็โจมตีโอบล้อมเรือใหญ่ที่อุ้ยอ้ายของแอนโทนีได้ง่ายกว่า สุดท้ายกองทัพของแอนโทนีก็เลยพ่ายแพ้ยับเยินไปเลยค่ะ
ครับ หลังจากหนีจากแอคทีมิวมาได้ทั้งคู่ก็กลับไปที่อียิปต์แต่สถานการณ์มันก็เรียกว่าสิ้นหวังแล้วล่ะครับ ความพยายามจะเจรจากับออกทาเวียนก็ล้มเหลว กองทัพโรมันบุกมาถึงประตูเมืองอเล็กซานเดรีย จนนำไปสู่จุดจบอันน่าเศร้าของแอนโทนี มีข่าวลือผิดๆแพร่ไปว่าคลีโอพัตราสิ้นพระชนม์ลงแล้วในสุสาน แอนโทนีเสียใจมากก็เลยพยายามฆ่าตัวตายด้วยดาบ แต่ไม่ตายทันที พอรู้ว่าคลีโอพัตรายังอยู่ ก็ขอให้คนพาร่างที่บาดเจ็บไปหาที่สุสาน แล้วก็ไปสิ้นใจในอ้อมแขนของพระนางที่นั่น
ค่ะ แล้วคลีโอพัตราเองล่ะคะ เมื่อสิ้นแอนโทนีไปแล้ว พระนางก็แทบจะไม่เหลือทางเลือกอะไรเลย ออกเทเวียนจับตัวพระนางได้ มีบันทึกว่าได้เข้าพบกันด้วย พระนางก็พยายามต่อรองเพื่อจะรักษาอาณาจักรไว้ให้ลูกๆ แต่พอรู้แน่ ๆ แล้วว่าออกเทเวียนตั้งใจจะนำตัวพระนางไปแห่ประจานในพิธีฉลองชัยชนะที่กรุงโรม ซึ่งถือเป็นความอัปยศสูงสุดสำหรับกษัตริย์หรือราชินีในยุคนั้นเลย พระนางก็เลยเลือกที่จะชิงปลิดชีพตัวเองก่อนค่ะ
ครับ แล้ววิธีการสิ้นพระชนม์นี่ก็ยังเป็นปริศนาอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เรื่องที่ดังที่สุดเลยก็คือการใช้งูพิษแอส ซึ่งอาจจะเป็นงูเห่าอียิปต์ที่ซ่อนมาในตะกร้าผลมะเดื่อให้กัดจนตาย แต่ก็มีแหล่งข้อมูลอื่นที่บอกว่าอาจจะเป็นยาพิษ หรือยาพิษที่ซ่อนไว้ในปิ่นปักผม หรือวิธีอื่น ความจริงคืออะไรก็ไม่มีใครรู้แน่ชัดหรอกค่ะ แต่สิ่งที่น่าประทับใจก็คือ นางกำนัลคนสนิทสองคน คือไอราสกับคาเมียน ก็เลือกที่จะตายตามไปด้วย มีบันทึกว่าคาเมียนยังพูดประโยคสุดท้าย ขณะที่จัดมงกุฎให้คลีโอพัตราที่สิ้นลมไปแล้วว่า เป็นการดีแล้วและคู่ควรอย่างยิ่งสำหรับผู้สืบเชื้อสายราชวงศ์กษัตริย์มากมาย
โห
การสิ้นพระชนม์ของคลีโอพัตราในปี สามสิบ ก่อนคริสตกาลก็ถือเป็นจุดสิ้นสุดของราชวงศ์ปโตเลมีที่ปกครองอียิปต์มาเกือบ สาม ศตวรรษเลยนะคะ อียิปต์ถูกผนวกเข้าเป็นจังหวัดหนึ่งของอาณาจักรโรมันภายใต้ออกเทเวียน ส่วนซีซาเรียนโอรสกับซีซ่าก็ถูกออกเทเวียนสั่งฆ่า ตามคำพูดที่ว่าไม่เป็นการดีที่จะมีซีซ่าหลายคน มีเพียงรูปปั้นของคลีโอพัตราบางส่วนเท่านั้นที่รอดจากการถูกทำลาย เพราะว่ามีคนติดสินบนให้ออกเทเวียนไว้นะคะ
ครับ ทีนี้มาถึงเรื่องภาพลักษณ์ที่ตกทอดมาถึงเราทุกวันนี้กันบ้างครับ ทำไมภาพจำหลักๆของคลีโอพัตราถึงกลายเป็นเรื่องความสวย ความมีเสน่ห์แบบอันตรายไปได้ครับ ทั้งๆที่จริง ๆ แล้วพระนางมีความสามารถด้านอื่นเยอะแยะเลย
อืม ภาพลักษณ์นี้มันค่อยๆ ก่อตัวขึ้นมาค่ะ เริ่มจากนักเขียนโรมันเองนั่นแหละ ที่เน้นย้ำเรื่องเสน่ห์เพื่อจะอธิบายว่าทำไมผู้นำที่ยิ่งใหญ่อย่างซีซ่าและแอนโทนีถึงได้พ่ายแพ้ต่อผู้หญิงคนนี้ แล้วก็เพื่อจะสร้างภาพให้พระนางดูเป็นภัยคุกคามต่อโรมด้วย จากนั้นมันก็ถูกตอกย้ำแล้วก็ขยายความโดยงานศิลปะ วรรณกรรมยุคหลังๆ อย่างบทละครของเชคสเปียร์ ภาพวาดในศตวรรษที่ สิบเก้า ที่วาดตามอุดมคติความงามในยุคนั้นๆ แล้วก็มาถึงยุคฮอลลีวูด โดยเฉพาะหนังปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ที่อลิซาเบธเทเลอร์แสดงนำ นั่นแหละค่ะ ที่สร้างภาพจำเรื่องความงาม ความเย้ายวนได้ชัดเจนมากๆ จนกลายเป็นภาพลักษณ์แบบ femme fatale หรือหญิงงามผู้มีเสน่ห์อันตราย ที่มักจะถูกมองว่าใช้ความงามล่อลวงผู้ชายให้พบกับความหายนะ ซึ่งมันก็น่าเสียดายนะคะ เพราะมันทำให้ความสามารถทางการเมือง การทูต หรือความพยายามในการปกป้องอาณาจักรของพระนาง ถูกมองข้ามไปเยอะมากเลยค่ะ
ครับ แล้วเรื่องหน้าตาจริง ๆ ของพระนางล่ะครับ พอจะมีหลักฐานอะไรบ้างไหมครับ
หลักฐานที่พอจะใกล้เคียงที่สุดก็น่าจะเป็นรูปบนเหรียญกษาปณ์ที่สร้างในสมัยของพระนางเองค่ะ แต่ปัญหาก็คือเหรียญแต่ละแบบแต่ละช่วงเวลาก็ให้ภาพที่ไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ บางเหรียญก็ดูมีจมูกโด่งงุ้ม หน้าตาอาจจะดูธรรมดาไม่ได้สวยแบบที่เราจินตนาการกัน ขณะที่บางเหรียญอาจจะดูดีกว่าหน่อย เลยบอกได้ยากค่ะว่าจริง ๆ แล้วหน้าตาเป็นยังไงกันแน่
ครับ และประเด็นเรื่องเชื้อชาติที่กำลังถูกเถียงกันในปัจจุบันล่ะครับ เกี่ยวกับซีรีส์ของ Netflix ที่ใช้นักแสดงผิวดำมารับบทคลีโอพัตรา
ฝ่ายผู้สร้างเขาก็ให้เหตุผลเรื่องความหลากหลายทางเชื้อชาติในอียิปต์โบราณ แล้วก็ความเป็นไปได้ที่พระมารดาหรือบรรพบุรุษฝ่ายหญิงของคลีโอพัตรา อาจจะไม่ใช่ชาวกรีกก็ได้ แต่ว่าฝ่ายนักประวัติศาสตร์ แล้วก็ชาวอียิปต์ส่วนใหญ่ก็ยังยืนยันตามหลักฐานที่มีอยู่ว่าราชวงศ์ปโตเลมีเป็นชาวกรีกมาซิโดเนียเป็นหลัก แล้วก็ชี้ว่าการเอาแนวคิดเรื่องเชื้อชาติแบบปัจจุบันไปตัดสินอดีต อาจจะไม่ค่อยถูกต้องนัก เพราะแนวคิดเรื่องเชื้อชาติในสมัยนั้นมันต่างจากปัจจุบันมากค่ะ สิ่งสำคัญอาจจะเป็นการดูหลักฐานเท่าที่มี แล้วก็เข้าใจว่าประวัติศาสตร์มันซับซ้อนกว่าที่เราจะแบ่งขาวดำได้ง่าย ๆ นะคะ
โอ้โห เป็นการสำรวจชีวิตและตำนานของคลีโอพัตราที่เข้มข้นแล้วก็มีหลายมิติมาก ๆ เลยนะครับ จากฟาโรห์ที่มีความสามารถรอบด้าน ทั้งการปกครอง ภาษา การทูต ต้องมาลอดแล่นอยู่ท่ามกลางการเมืองที่ดุเดือดของมหาอำนาจอย่างโรม จนนำไปสู่จุดจบที่น่าเศร้า แล้วก็กลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขาน ถูกตีความใหม่มาเรื่อย ๆ จนถึงทุกวันนี้เลย
ใช่ค่ะ แล้วเราก็ต้องไม่ลืมนะคะว่าเรื่องราวส่วนใหญ่ที่เราได้รับรู้ มันถูกกรองผ่านสายตาของผู้ชนะก็คือชาวโรมัน แล้วก็ถูกแต่งแต้มด้วยจินตนาการในยุคหลังๆ มาอีก การพยายามแยกแยะระหว่างคลีโอแพตราตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์จริง ๆ กับคลีโอแพตราในตำนานในสื่อต่างๆ เนี่ยจึงเป็นเรื่องสำคัญมากค่ะ
ครับผม
สุดท้ายนี้มีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะคะ ลองจินตนาการดูเล่น ๆ ว่า ถ้าหากคลีโอแพตรากับแอนโทนีเป็นฝ่ายชนะที่ยุทธนาวีแอคเทียมล่ะคะ เรื่องราวแล้วก็ภาพลักษณ์ของคลีโอแพตราที่เราจดจำกันในวันนี้ มันจะแตกต่างออกไปจากเดิมไหม พระนางอาจจะถูกจดจำในฐานะผู้ปกครองที่ยิ่งใหญ่ แทนที่จะเป็นแค่หญิงงามเจ้าเสน่ห์ที่น่าเศร้าหรือเปล่าคะ
โอ้ เป็นคำถามที่น่าสนใจให้เราได้คิดต่อจริง ๆ ครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามการเจาะลึกเรื่องราวของคลีโอพัตรากัน หวังว่าข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้จะช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆ แล้วก็อาจจะจุดประกายให้ลองไปค้นคว้าเรื่องราวของราชินีองค์สุดท้ายแห่งอียิปต์และยุคสมัยของพระนางเพิ่มเติมกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ